สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมปะคูวันนี้ผมจะมาสอนทำวิธีอันนี้นะครับ แต่ผมแค่มาทดลองเฉยๆมาดูกันจะทำได้ไหม
เปา
เอ๊ะเดี๋ยว ผมขึ้นไปดูวงจรก่อน
เปา
อ้อลืมไปนะครับ ลืมไปเลย นะฮะประมาณนี้
พี่ไม่กล้าถามหรอกนายสั่งมากินบ้าง
ม่านอะไรของเปาอ่ะ อืม
คุณเปา
นี่แล้วก็แบบนี้
ทำตัวกันไม่ถูกครับ
แบบนี้ เอ๊
เออ
คุณเปามาพูดสองรอบแล้วนะ เปาอยากโดนหนักใช่ไหมลูก
เออเห็นไหมเดินมาหาเลยบอกใช่ทีแรกพี่ไม่ได้เดินไปนะพี่อยู่บ้านพี่อยู่ใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่แล้ว รู้แหละแป๊บเดียว
มันก็เดินมาเองเลย
ปึ๊บ อ่านะฮะ มันก็จะเนี่ย
คุณเปา
แล้วมันก็จะ
พี่หนูหนูได้ยินใช่ไหม
ตูม แล้วก็จบสำเร็จ จริงๆก็ต้องใช้เวทล็อกนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดี